มีเด็กอ้วนมานอนเฝ้า น่าสงสารจัง ดูท่านอนดิ เปลมันสูงขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ไหว หนักตูดขึ้นไม่ไหว เนี่ยนอนอยู่ข้างล่าง ตุปุ เมื่อกี้ห้อยขาลงไปโดนเขาขนพุยๆ อืม ดีนะไม่เหยียบ ฉลาดนอนด้วยนะ ดูว่าเราจะลุกตอนไหนนอนทับรองเท้าไว้